สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็แยกหน่อของเขียวหมื่นปีนะคะนี่ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ก็ ขุดมาจากสวนคุณตานานแล้วนะคะ ตอนนี้เขามีดอกนะคะ ดอกเขาเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นช่อออกมาช่อเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะสำหรับดอกเขียวหมื่นปีนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ยังเข้าใจนะคะ ว่าเขียวหมื่นปีกับเงินเต็มบ้านคือไม้ต้นเดียวกันนะคะ ก็ถามคุณยายข้างบ้านแล้วก็ ถาม ใน กลุ่มต้นไม้ด้วยกันนะคะ ว่าใช่ต้นเดียวกันไหม ก็ไม่ได้ความแน่ชัดนะคะ บางคนบอกว่าคนละต้นกัน เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดู บางคนก็บอกว่าต้นเดียวกันแต่เรียกชื่อต่างกัน อันนี้บรรลัยของพยองก็เลยไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ แยกหน่อได้นะคะอันนี้ เดี๋ยวก็ใช้ปูนป้ายนิดนึงนะคะ อันนี้เขามีดอกแล้วนะคะ ตอนนี้ที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ เหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ เหมือนหน้าหนาวช่วงเดือน ธันวามกราเลยนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดเลยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางใหม่ใส่ฟ้าก็ครึ้มสลัวสลัวนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่ะ ใส่เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ จากกระถาง 5 นิ้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น 8 นิ้วเลยนะคะ เพราะว่าเขามีดอกแล้วเขาจะได้อาหารเต็มที่นะคะ เพราะว่า ดูใน Google นะคะ เขาบอกว่ามีเม็ดด้วยนะคะ แต่อันนี้ไม่มีแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะรีบแล้วนะคะ เริ่มปลายดำแล้วนะคะสำหรับช่อนี้นะคะนี่ค่ะ ก็เปลี่ยนกระถางใหม่ต้นเขาจะได้ใหญ่จะได้ขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหน่อเล็กนะคะ ก็ป้ายปูนแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงกระถางเล็ก รากเขายาวด้วย เดี๋ยวก็มาดูต้นนี้ด้วยนะคะ กระถางนี้ก็ รากก็เยอะเหมือนกันเลยนะคะ แต่เขามีหน่อเยอะแล้วนะคะอันนี้ เราก็จะมาลื้อดู ว่าสามารถที่จะแยกหน่อได้หรือยังนะคะ ตอนแรกว่าคิดว่าจะตัดเลยนะคะ ตัดจอมออกเลยนะคะ ก็พอดีเลยอากาศ รู้สึกว่าอากาศจะเย็นมากๆนะคะ เลยไม่กล้าตัดนะคะ เพราะว่าช่วงอากาศเย็น จัดๆนี้ จะ ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ช้านะคะ ก็เลยขอหยุดไปก่อน อันนี้ก็เดี๋ยว ไหนๆอันนี้ก็ไหนๆแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวตัด แยกหน่อไว้ก่อนได้ นี่ค่ะ ก็ได้นี่อีกหน่อหนึ่งนะคะ ต้นกำลังสวยน่ารักพอดีพอดีเลย ส่วนแผลที่เรา นั่นแล้วก็ป้ายเลยนะคะ ป้ายปูนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูแถบนี้ ว่าจะ แยกได้ไหม อันนี้หน่อไกลจัง อุ้ย หักเลย คงไม่เป็นไรมั้ง เนาะ นี่ค่ะ อันนี้มันหน่อแต่ก็มีรากแล้วนะคะ ไม่ต้องตัดเลย งัดออกได้เลย ต้นไม้อยู่กับบ้านไร่พยอมต้องอดทนนะคะ อ่อนแอไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ แตก แยกหน่อแยกกอละเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ต้นนี้มีใบเดียว อันนี้ก็ ตอนนี้ก็น่าจะแยกได้นะคะ ปกติแล้วอากาศเย็นๆแบบนี้บ้านไร่พยอมก็จะไม่ค่อยแยกนะคะ อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมถึง อากาศกลับมาเย็นฝนตกไป ตกหนักมากๆแล้วนะคะ ขนาดอึ่งออกเลย แต่ทำไมถึงเกิดมา อากาศหนาวเย็น แล้วก็กรมอุตุวิทยาก็ประกาศเมื่อเช้านะคะ ว่า ภาคกลางตั้งแต่ นครสวรรค์ แล้วก็ ลพบุรีเรื่อยไปนะคะ จะมีอากาศหนาวเย็นนะคะ พอบ่ายลงมาหน่อย อากาศเย็นครึ้มเหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายปูนให้หมดทุก ที่เรา ตัดแต่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กระถางกัน ดินตรงนี้นะคะเป็นดินที่บ้านไร่วังพยอมได้หมักไว้นะคะเคยทำคลิปไปเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วนะคะก็เป็น ใบสารพัดใบไม้นะคะใบกระถิน ใบต้นลังจืดนะคะแล้วก็ต้นกล้วยนะคะ ก็ใช้หมัก ประมาณ6 เดือน เราถึงจะมาใช้ได้นะคะ อันนี้ก็ทำไว้นานมากๆแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็กองยุบแล้วนะคะ ก็ที่จะหมักไว้กับหญ้าสดก็มี จุลินทรีย์หน่อกล้วย ที่ราดลงไปนะคะแล้วก็ ปุ๋ยคอก เป็นชั้นๆไปนะคะ ต้นสดแล้วก็ ปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำหมักนะคะน้ำหมักก็จะเป็นชั้นๆไปก็มีนมหมักปนไปด้วยนะคะแล้วก็มี ปลาหมักนะคะ น้ำปลาหมัก ก็หมักลงไปในกองปุ๋ยที่เรียกว่าปุ๋ยสดนะคะพืชสดนะคะ ก็คือถางป่า รอบรั้วบ้านก็เอามากองนะคะก็ ต้นกล้วยก็กองไว้ตอนนี้เขาก็ผุมาเป็นดินนะคะ แล้วก็ เอาดินหนึ่งส่วน กับปุ๋ยที่เป็นพืชหมักสดนะคะจนเป็นผงแบบนี้นะคะก็ ประมาณ1 ส่วนหรือส่วนครึ่งหรือ2 ส่วนก็ได้นะคะแล้วก็มาผสมขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้ถ้าเรายังไม่ใช้ก็ ใส่ผึ่งไว้ลมไว้ให้แห้งนะคะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะเอาต้น นี้มาลงนะคะ ตัดรากเขาออกมั่งดีไหมเอ่ยหรือจะปล่อยไว้อย่างนี้ดี รากเขายาวไปเกะกะ ตัดออกจะได้สั้นๆเนาะ เดี๋ยวเอาดินออกนิด สำหรับต้นนี้เราก็ เอาไว้ทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีหน่อให้ไปแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะแตกตุ่มตาขึ้นมาใหม่นะคะ ก็กดชั้นล่างชั้นบนไม่ต้องกดนะคะ ก็ใช้ มะพร้าวสับโรยข้างหน้า แบบที่เขาแนะนำกันมานะคะก็ทดลองดูนะคะใครแนะนำมาว่าดีก็ลองทดลองดูนะคะถ้าเราเห็นว่าไม่ชอบมาพากลเราก็ ไม่ทำนะคะตอนนี้เราก็แยกเสร็จหมดแล้วนะคะ